เข้าที่นะครับ เพื่อ ไม่เป็นการว่าหลอกลวงผู้บริโภค ขอโชว์ไข่ดิบของแต่ละกลุ่มครับไข่ดิบที่ยังไม่ได้ห่อโชว์เลยครับไข่ดิบที่ยังไม่ได้ห่อนะครับโอเค อ่ะ โอเคไข่ดิบใช่ไหม ไข่ดิบอ่าต่อไปขอดูอุปกรณ์ของแต่ละกลุ่มโชว์ให้ดูหน่อยครับอุปกรณ์ของแต่ละกลุ่มอ่านมาเลยว่าแล้วแต่ใครจะ create แบบไหนนะครับทีนี้คุณจะให้เวลาประมาณ สิบนาที ในการทำเดี๋ยวฟังให้จบก่อนนะสิบนาทีในการป้องกันไข่จากนั้นก็จะแจ้งว่าหมดเวลาเมื่อหมดเวลาเสร็จแล้วเรามีภารกิจอยู่สองอัน อันที่หนึ่งคือ โยน ใส่เป้า โยนลงเป้า โดยคุณจะมีเป้าเอาไปวางมาให้แล้วเธอก็โยนใส่เธอลงไปในเป้าเรายังไม่ต้องแกะ ภารกิจที่สองปาใส่กำแพง เราจะเอาไข่ของเราปาใส่กำแพง เสร็จแล้วเมื่อครบสองภารกิจนี้ เราจึงจะมาแกะไข่เราดูว่าไข่เราอยู่ดีมีแฮงปลอดภัยหรือเปล่าเนาะอ่ะพร้อมแล้วให้แต่ละกลุ่มลงมือทำจับเวลาสิบนาทีนะครับ อ่าเราไปดูนะครับเด็กๆ ในการที่จะทำไข่ของเขานะครับ ไปดูเลยครับ มาดูกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้มี การวางแผนคร่าวๆไว้ยังไงครับ
จะเอา
พูดได้เลยครับ
จะเอาไข่ใส่ในขวดครับ
ครับ
แล้วก็เอา เอาแผ่นรองกระแทกพันรอบอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับ โอเคเราไปดูกลุ่มสองนะครับกลุ่มนี้มีสองสาววางแผนยังไงครับ
คือเอาไข่ใส่ ใส่กันกระแทกแล้วค่อยห่อด้วยกระดาษค่ะ
โอเคครับ มาดูกลุ่มนี้ครับ วางแผนยังไงครับ
จะทำกระดาษเป็นกลวยแล้วก็ เอาใส่เข้าไป
แต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องโยนนะให้มันโยนได้นะครับโอเคอ้าว
ใส่กระดาษ
เอามาดูกลุ่มนี้มีแผนการยังไงครับ
แผนการ YouTube เดียวช่องเดียวกับเขาเลยครับ
อ๋อช่างเดียวกับเขาเลยเหรอครับ
ช่องเดียวกันเลยครับ
อ๋อแต่อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการโยนนะให้มันโยนได้นะครับ
ผมมีแผนครับผมถอดเสื้อผมคุมเอา
โอเคมาดูสาวๆกลุ่มนี้ วางแผนทำยังไงบ้างครับ
เอาไข่ห่อทิชชู่ค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษแล้วก็ใส่ผ้า
อ๋ออันนั้นคือผ้าใช่ไหมโอเคอย่าลืมว่าภารกิจของเราจะต้องมีการโยนนะครับโอเคมาดูกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้วางแผนยังไงครับ
ทำเป็นโอนิกิริครับ
ออนิกิริคืออะไร อ๋อใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอาไปใส่
เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะครับ โอเคกลุ่มนี้วางแผนยังไงครับ
ใครก็ได้อธิบาย
เอาเบื้องต้นก่อนทำยังไงคร่าวๆใส่อะไรบ้าง
เอาฟองน้ำห่อไข่แล้วก็ เอายางรัดตรงที่ฟองน้ำแล้วก็เอาอันนี้ใส่รอบนึงแล้วก็พันเทปแล้วก็เอาอันนี้ใส่อีกรอบนึงค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ว่าผล จะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากเวลาผ่านไปสิบนาทีสิ่งที่ได้ก็คือผลงานนักเรียนในการออกแบบอุปกรณ์ป้องกันไข่ขอดูผลงานนะครับโชว์ผลงานให้ดูหน่อย โชว์ผลงานให้ดูหน่อยนะโชว์ให้กล้องเขาดูหน่อยโอเคนะครับอ่ะภารกิจแรกของเราคือโยนเข้าเป้า เห็นตะกร้าไหมครับ <laughs> ตะกร้าอยู่ตรงนั้น ให้แต่ละกลุ่มนะครับโยนโดยอยู่ใน เส้นนี้นะครับ โยนให้มันเข้าเป้า ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรพยายามให้ใกล้เคียงนะครับ เข้าเป้า เข้าเป้า เยอะที่สุดก็จะได้คะแนนพิเศษ เป้าอยู่ตรงนี้จุดอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวจะขยับกล้องออกมาทางนี้ เพื่อมาจับพวกเราว่าสามารถที่จะ โยนได้หรือเปล่านะครับ อ่าเตรียมพร้อมแล้วนะครับ อ่า พร้อมแล้ว กลุ่มแรกนะครับให้ยืนอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็โยนใส่ตะกร้านะครับ เข้าเยอะมีรางวัลไกลมากไหม ไกลมากเหรอเอาเรียกร้องขอใกล้ครับเด็กน้อยกลัว ได้คะแนนน้อยครับโอเคไหม โอเคเอากลุ่มแรก โอเค คนต่อไป คนต่อไปของกลุ่ม คนต่อไปของกลุ่มดีแม็กมาโยนต่อเลยครับจะได้ทำเวลาเร็วๆ เร็วๆครับทำเวลานิดนึงเร็วครับเร็ว แต่ละกลุ่มเข้าแถวเลยครับเข้าแถวต่อยาวเลย เอาเร็วๆสิ เร็วๆครับเร็วๆครับ อ่าไม่เข้าอีกคนมารับเอาขึ้นมาให้เพื่อน รับเอาขึ้นมาให้เพื่อน อ่าคนต่อไป เร็วๆครับเร็วๆ speed นิดนึงโอเคนะครับคนต่อไป เร็วๆ speed นิดนึง speed นิดนึง โอเคยังไม่เข้านะครับเร็วๆครับ คนต่อไปครับกลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปครับกลุ่มต่อไป เร็วๆครับ โอ้ เร็วกลุ่มต่อไปเร็วคนต่อไป คนต่อไปทำเวลาครับ โอ้ คนต่อไปครับทำเวลาครับ ทำเวลาครับ กลุ่มนี้น่าจะได้บวกครึ่ง มีแต่นักบอลมาเองคนต่อไปครับเร็วครับทำเวลาครับ
เขาบอกเราชี้เลยเขาเลยบอกเอาเงินหัวเลย มันจะไหนมันก็แตก
โอ้ ตะกร้าบินนะครับคนต่อไปครับ โอเค โอ้โหคนต่อไปครับกลุ่มต่อไป อ่าเร็ว เร็วเร็วหยิบคืนให้เพื่อน โยนแล้วรีบมาหยิบคืนให้เพื่อนนะครับอ่าเร็ว อ่ารีบมาหยิบคืนให้เพื่อนคนต่อไปมาเข้าคิวรอเลยครับ กลุ่มต่อไปครับกลุ่มต่อไปครับการกีฬาเร็ว เอามารับเอาไปเพื่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วมาเก็บมาเก็บให้เพื่อน เข้าแถวรอเลยครับ อ่าทำเวลานิดนึงเดี๋ยวทำเวลาก่อนครับ อ่าเร็วเร็วเร็วเก็บโยนแล้วเก็บโยนแล้วเก็บ โยนแล้วเก็บกลุ่มต่อไปมาเข้าแถวรอเลย โอเคกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มต่อไปครับ โอเค เชิญครับ นักบาสมาเองครับไม่เข้า คนต่อไปครับ ครับมาไม่ทันเลย เออ คนต่อไป เออ คนต่อไปสงสัยใกล้เกิน หมดหรือยัง หมดหรือยังโอเคเอากลุ่มนั้น เอาเร็วๆมาเก็บด้วยมาเก็บด้วย โอ้เอามาเก็บด้วย มีแต่คนเล็งกล้อง อันนี้กลุ่มสุดท้ายใช่ไหม อ่านักบาสมาเอง นักบาสมาเอง ปิดด้วยเข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า นักบาสมาเอง นักบาสมาเอง <laughs> อ่าโอเค โอเค อ้าว โอเค คนต่อไปเร็วเอาให้ครบทุกคน เร็วแล้วเราจะมาแกะกัน เอาเวลาทำเวลาเร็ว
โอ้โมวี่ฟังยังไงโมวี่
อ่าคนได้เร็วทำเวลาหน่อยครับ เร็วทำเวลา กลุ่มไหนที่ย้อนเสร็จแล้วอ่าไปประจำโต๊ะเตรียมรอเปิดนะครับ
เปลี่ยนของกลางเลย เดี๋ยวครับ ไม่เอาไม่เอาไม่ เอาเดี๋ยว โอ้แตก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  แตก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  มันขึ้นไหม
เหมือนเหมือนว่ามันจะแตกใช่ไหม
เพราะมันแตกกะลาตอนนี้
เร็ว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 
เนี่ยหรือหมื่นกะกี่ อันอันตอนเที่ยงไม่รู้ของโอเค โอเคว่า
อ้าวเร็วกลุ่มต่อไปครับ
ตรงนี้ไม่ใช่ทดสอบนะจริงไง
อ่ากลุ่มไหน กลุ่มไหนเสร็จแล้ว กลุ่มไหนเสร็จแล้วอยู่ประจำกลุ่มแล้วแกะไข่เลย ใช่
แกยังไงวะมันแกยังไงวะ มันมันแตกไม่นานเลยไปมันไม่มีเสียงเลย ทำไมมัน มันยุบอ่ะ ทำไมบุกอ่ะ
ครบหรือยังอ่ากลุ่มนี้
แล้วแกเลย
โอเคอ้าวไปมอน
อันอันไม่แตก แล้วเอาไปหมุนไป ว่าแตกว่าเศร้าแตก มีเสียงคือใช่ไหม
แกดูด้วยว่า ไข่เราเป็นยังไงบ้าง หลังจากโยนเสร็จแล้วเราไปแกะว่าไข่ของเรา สามารถอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า โอเค รอดเหรอ รอด กลุ่มนี้รอดครับ ไปดูกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้จะรอดไหมครับ รอดไหมรอด รอดไม่รอด รอดไม่รอด รอดไหม รอด ใครอยู่ดีปลอดภัย รอดไหม รอด ใครอยู่ดีปลอดภัย ใครไม่รอดยกมือ <laughs> ไข่แตกแล้วเรียบร้อยนะครับ รอดเหรอ ไหนดูไข่หน่อย ไหนดูไข่หน่อยครับ วิรอดเว้ย รอด รอด อ่ะ โอเคนะครับ คำชี้แจงสำหรับกิจกรรมไข่ในหินในวันนี้นะครับ ก็คือว่าครูจะให้นักเรียนนำไข่ดิบมาไหนขอดูไข่ดิบของเราหน่อยครับ แต่ละกลุ่มชูไข่ดิบดูหน่อยครับ โอเค ไหนเอาหยิบไข่ดิบของกลุ่มตัวเองมา ดิบแน่จริงหรือเปล่า ลองเคาะที่แตกไหม โอเค อ่ะ สองอุปกรณ์ที่เธอจะเอามามีอะไรบ้าง ยกดูคร่าวๆหน่อยครับ โอเคที่เธอจะใช้ จะใช้ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เวลา สิบ นาทีในการ ป้องกันไข่ของเรา หลังจาก สิบ นาทีเสร็จแล้ว ครูจะ เอาไข่ของเธอไปวาง แล้วให้พวกเราช่วยเตะไข่ เราจะเตะไข่อย่างสาสมแก่ใจเราที่เราอยากเตะ <laughs> เตะครับนะเดี๋ยวเราจะเตะนะครับ อ่ะ โอเค กติกามีอยู่ว่าห้ามแตกนะครับ แล้วก็เป็นการเตะดังนั้นห่อให้ดีอ่ะจับเวลา จับเวลาครับลงมือทำเลยครับ ไม่อะกติกาห้องนี้จะเป็นการเตะ
เตะไข่ฝรั่ง
เตะครับ จะเป็นการเตะ
สู้สู้กูต้องเตะกูเตะของไผ่กระซังกูเตะแตกเลย
อ่ะลงมือทำเลยครับ มาดูกลุ่มนี้ครับ วางแผนทำยังไงบ้างครับ ห่อใช่ไหม ห่อด้วย ฟองน้ำ
จะดูแปลกก่อน
อันนี้ อันนี้ห่อด้วยอะไรครับ
อันนี้กันกระแทกแล้วก็ เตบีครับ
โอเคครับ
อ๋อมีใคร
อันนี้ห่อหรือยังครับ ฟองน้ำนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ มาดูกลุ่มนี้ อันนี้ทำยังไงบ้าง
ใครไม่สิใส่เลยอยู่มาสองแค่นั้นน่ะ
ใส่แก้วน้ำพลาสติก อันนี้มาคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเขาก๊อปปี้พวกผมครับ
มาคล้ายๆกัน อ่ะลงมือทำต่อไป แล้วเราจะไปรู้ผลลัพธ์กันว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครจะแตก อ่ะคนแรกของกลุ่มมาเตรียมตัว ได้ โอเคได้ครับ คนแรกยกมือ คนแรกยกมือเตรียมตัวเพื่อนๆช่วยนะหนึ่งสองสาม เอาได้ได้นะ โอเคเก็บซากมันคืนไป เหลือซากไหม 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 เหลือซากหรือเปล่า เอาเก็บไปเก็บไปให้เพื่อนคนที่สองคนที่สองอย่าเพิ่งเตะนะครับรอนับก่อน แต่หรือยัง แต่หรือยังอันนี้มันหลุดเฉยๆใช่ไหมแต่ตัวไข่ออกไปแล้วใช่ไหมโอเค สองสามสี่ห้า คนที่สองยกมือ คนที่สองยกมือ ไหนครับคนที่สองเพื่อนๆช่วยนะ เออ โอเค เอากลับไปเพื่อนคนที่สาม แตกแล้วใช่ไหม แตกแล้ว คนที่แตกแล้วยุติการเข้าร่วมกิจกรรมเลยถือว่ากลุ่มนี้ เจ็บนะครับ แสดงว่าเหลือกี่กลุ่ม แตกแล้วเหลือกี่กลุ่มครับหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคนที่สามยกมือ คนที่สาม เพื่อนๆช่วยนะ อ่าคนสุดท้าย คนสุดท้าย ของใครยังรอดอยู่ ของใครยังรอดอยู่ หนึ่งสองอันนี้รอดไหมลูก อ่าตั้งไว้ คนสุดท้าย คนสุดท้ายยกมือใครเป็นคนสุดท้ายยกมือเตรียมตัว เพื่อนๆช่วยนับเริ่ม นับแม่ อ้าวเอาไข่เราไปแกะดูพร้อมกับเก็บขยะ แกะไข่เสร็จแล้วจะได้เก็บขยะ แตกไหมครับ
กำลังแกะค่ะ รอดวะ ไปดึงออกสิเลยคนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามารอลุ้นกันว่าจะแตกหรือเปล่าระวังเราจะได้เก็บขยะนะลูก
แบนบอ
เอามารอลุ้น
เฮ้ยเราก็ทำหลายชั้นอยู่นะ อุ้ยวีโก้แตะของกลุ่มนั้นแตกมาแล้ว
แตกไหม
แตกปะ
แต่แตกอยู่ใช่ไหม แตก เก็บขยะเสร็จแล้วเก็บขยะทุกกลุ่มมาไปทิ้งถังขยะแล้วมาสอบเก็บคะแนนแตกไหม ไม่แตกครับโอ้โหไข่ทนทานมากเลยโดนเตะแล้วไม่แตกแตกไหม แตกไหมครับ แตกแตกนะครับโอเค แตกไหมครับ ไม่แตกนะครับ
ที่เคสจัด
วางแผนยังไงครับ
วางแผนนี่อัดอัด อัดให้มันคือใจชิโก้ครับ นี่ครับ ระเบิด ระเบิดขี้
อันนี้วางแผนยังไงล่ะครับ
ห่อกระดาษแล้วก็ห่อโฟมค่ะ
ห่อกระดาษแล้วก็ห่อโฟมเราจะไปดูว่าจะแตกหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้ออกแบบยังไงครับ
แบบมาตรฐานครับ
แบบมาตรฐานแล้วครับ ห่ออะไรบ้าง โจทย์ของเราคือเตะนะครับ โจทย์ของเราคือเตะ มาทางนี้สองสาวห่อยังไงเอ่ย
เอาใส่ผ้าแล้วก็ใส่
ใส่ผ้าแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งโจทย์ของเราคือเตะนะครับอย่าลืมนะ เตะนะครับ กลุ่มนี้ทำยังไงบ้าง อย่าลืมโจทย์ของเราคือเตะนะครับ เตะนะ โอเค เราจะมาดูผลงานหลังจากการห่อแล้วว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะสามารถรักษาไข่ของตัวเองที่มีหนึ่งฟองให้อยู่รอดปลอดภัยได้หรือเปล่า ใกล้หมดเวลาแล้ว โอเค ตอนนี้เด็กๆกำลังทำกิจกรรมห่อไข่อยู่นะครับเพื่อที่จะรักษาไข่ไก่ของตัวเองนั้นไม่ให้แตกเราจะมีกิจกรรมหลังจากนี้ไปคือเราจะให้เตะ ไข่ที่ได้รับการห่อมาอย่างดีตรงนี้ว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะแตกหรือเปล่านะครับซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็จะออกแบบตามวิธีการของแต่ละกลุ่มที่ได้ตกลงกันมานะครับอุปกรณ์หลักๆก็จะประกอบไปด้วยไข่ดิบ และก็อุปกรณ์อย่างอื่นที่จะช่วยในการป้องกันไข่เราจะให้อิสระเต็มที่ในการออกแบบไม่ปิดกั้นความคิดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากนั้นแล้วเราจะให้เด็กๆได้เตะไข่กันเรามาดูว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะสามารถที่จะรักษาไข่ของตัวเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับนี่คือการเรียนการสอนในเรื่องของวิชาฟิสิกส์ในเรื่องของการดลและแรงดลในชีวิตประจำวันนะครับ อ่ะเราจะทำการเตะอย่างไร ให้มันมาไกลที่สุด นักเรียนดูด้วยว่าของตัวเองตกอยู่ตรงไหนนะครับ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆจะช่วยกันนับถึงสามนะครับถ้าครูบอกว่าเริ่มก็นับหนึ่งสองสามแล้วให้คนแรกเตะเลยนะครับอ้าวเตรียมรองเท้าให้ดีอย่าให้รองเท้ามันปลิวมาหาครูนะครับ พร้อมยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเริ่ม โอเค ต่อไป มาเก็บเอาไปให้เพื่อน เอามาเก็บเอาไปให้เพื่อนคนที่สองมา คนที่สองเตรียมตัว พร้อมยัง หนึ่งสองสามไป <laughs> กล้องเกือบพัง <laughs> จะทำร้ายครูเหรอ <laughs> จะทำร้ายครูเหรอ โอ้ยโดนทำร้ายคนสุดท้ายเตรียมตัว ไม่ต้องเลงมาหาครูนะไม่ต้องโกรธครูขนาดนั้น <laughs> ไปทางโน้นบ้างไม่ต้องโกรธครูนะ พร้อมหรือยัง เตรียมตัว นักเรียนอย่าเล็งมาหาครูก็ได้นะไม่ต้องโกรธครูนะหนึ่งสองสามไป อ้าวเอาไข่ไปแกะ แต่ละกลุ่มมาไข่จะแกะ อ่าเอาไปแกะเอาไปแกะที่โต๊ะครับ เอาไปแกะที่โต๊ะ เอาไปโต๊ะเอาไปโต๊ะเอาไปแกะที่โต๊ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขยะกันนะครับ เราจะตามเราจะตามไปดูผลงานของเด็กๆหลังจากได้เตะแล้ว ดีนะครูยังมีชีวิตรอดอยู่ เกือบตุย เอามาดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้แหละที่เขาเตะไปหาครู แตกไหม เอามาลุ้นกันว่ากลุ่มนี้จะแตกหรือเปล่าครับ
ไม่แตกครับ
โอ้ยกลุ่มนี้รอดโอเคเก็บขยะ รอดไหม อุ้ยกลุ่มนี้ก็รอดเหรอ อุ้ยกลุ่มนี้ก็รอดไหนดูไข่สิไข่ใบเดียวกันอยู่ใช่ไหม <laughs> กลุ่มนี้รอดไหม ไหนขอดูไข่หน่อย รอดไหมแตกแล้วจ้ารอดไหม กลุ่มนี้รอดครับกลุ่มนี้รอดไหมครับแตกเยิ้มเลยครับ